สวัสดีครับ KSL RidingSkill นะครับ มาเอาของมาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับเที่ยวนี้จะเป็น ติ้งนะครับ จะเป็นแว่น goggle นะครับสำหรับ ชาววิบากนะยี่ห้อ Leatt นะครับ Velocity 4.5 นะครับ ซึ่งเป็นแว่นตัวจะเรียกว่าเริ่มต้นก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ ตัว Product ที่อยู่ข้างในจะถูกกล่องสีแบบเนี้ยสีกล่องกระดาษลังเนี่ย หุ้มไว้นะครับ แล้วก็จะ มีตัวนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ก็คือเรื่องของการใช้วัสดุแบบรีไซเคิลนะครับ แล้วก็หมึกที่ใช้นะครับก็จะเป็นหมึกแบบ soy ink นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของหมึกที่ สามารถย่อยสลายได้เหมือนกันนะครับ ยุโรปเขาค่อนข้างจะ strict เรื่องสิ่งแวดล้อมนะ เพราะว่า ปีที่ผ่านมานี่เขาโดนไปเยอะนะครับ อะไรที่ไม่เคยเกิดก็เกิดอะไรที่ไม่เคยพังก็พัง อ่ะกลับมาดูตัว Product กันก่อนนะครับ ตัวของ Leatt เนี่ยเขาจะมีการระบุนะครับเปอร์เซ็นต์ในการ ผ่านของแสงนะครับ ตัวนี้จะเป็น Royal Clear นะครับ ตัวเลนส์เนี่ยจะเป็นเลนส์ clear เลนส์ใส 83%นะครับ ก็คือจะมีการกรองแสงเอาไว้นิดหน่อยนะครับ อันนี้มันง่ายเวลาที่เราจะเลือกซื้อเลือกใช้ว่าเราต้องการความเข้มของแสงในการผ่านมากน้อยขนาดไหนนะครับ Detail ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวสินค้านะครับ Head Office อยู่ที่แอฟริกาใต้นะครับ เคปทาวน์นะครับ มีออฟฟิศอยู่ USA และยุโรปนะครับ ให้ติดต่อนะครับ แล้วก็ Product เป็น Made in China ครับผม อ่ะมาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าตัวนี้ว่า ตัวงานจะเป็นยังไงนะครับนะห่อมาปุ๊บก็จะมีถุงพลาสติก อยู่ชั้นหนึ่ง ห่อถุงให้ ถุงนี้ก็ใหญ่ดีนะ ผมชอบ คือมันสามารถใช้เป็นแบบเป็นถุงเก็บกันฝนกันฝุ่น ตอนที่เราทำความสะอาดแล้วอะไรแล้วพวกนี้เวลาเราใส่กระเป๋าไปเนี่ย มันสามารถใช้ต่อได้อีกหลายครั้งนะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีคู่มือด้วย แล้วก็นี่ก็จะเป็น กระดาษตัวคู่มือ เป็นเรื่องของแผนภาพอธิบาย อาจจะวิธีการถอดใส่เลนส์นะครับ แล้วก็รายละเอียดมันดูหนาดูใหญ่เพราะว่ามันเป็นการใช้ภาษา หลายๆภาษานะครับ ตัวแว่นก็ใส่มาในถุงพลาสติกแบบนี้นะครับ มีรูนะ รีดได้ รีดอากาศออกได้ไม่พอง มีรายละเอียดอีกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูกัน ดูขนาดถุงพลาสติกก็ยังเป็นรีไซเคิลนะเนี่ย ดูแล้วเนี่ย ดึงออกมาก่อนปึ๊บ ตัวแว่นนะครับจะเป็น เฟรมสีขาวนะไอเห็นสีข้างในขุ่นๆนี่คือ <laughs> หนึ่งก็คือมันคือถุงผ้า ที่เอาไว้ใส่ตัวแว่นนะครับ ถุงเป็นไงดูหน่อยสิ ปึ๊บ เป็นถุงไมโครไฟเบอร์นะครับสีขาว ให้สีขาวมามี label โลโก้อยู่ด้านข้าง นะครับ เป็นถุงแบบหูรูดนะหูรูดเป็นเชือกสีแดงนะครับ ตัวแว่น เป็น body สีมันเงานะครับสีมันเงาแล้วก็ตัวสายไม่ได้กว้างมากนะครับตัวนี้สายเล็กแล้วก็ซิลิโคนจะเป็นเส้น นะจะถูกลดสเปคแหละเพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นเนาะ ซิลิโคนจะเป็นเส้นแถบเดียวนะครับ มีตัว ล็อกปลาย tear off เอาไว้ให้ด้วยนะครับสายผ้าเนี่ยดูแล้วคุณภาพเหมือนกันเพียงแต่ว่าไซส์มันเล็กลง แคบลงเท่านั้นเองนะ ก็สามารถที่จะปรับ ขยาย ได้ นะครับปรับย่อขยายสาย ตามขนาดของ แต่ละคนได้นะครับ ช่องระบายอากาศด้านบนเห็นไหมครับ นี่ตอนนี้เดี๋ยวนี้แว่นยุคใหม่มันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะระบายออกมาด้านข้างนี้จะเป็นฟองน้ำห่อด้านข้างทั้งหมดเลย นะครับด้านบนช่องกว้างมากเลยนะ ช่องกว้างแล้วก็จับดูมันให้ความรู้สึกแข็งแรง ของวัสดุ นะครับตัวเฟรมมันเนี่ย แล้วก็จะเป็นเฟรมแบบเปิดนะ มันจะมีวิธีการถอดที่ค่อนข้างจะเฉพาะเหมือนกันคู่มืออย่าเพิ่งทิ้งนะครับ วิธีการมันอยู่ในนั้นนะครับมีหมุดสำหรับเอาไว้ใส่ tear off ด้วยนะครับ tear off ซื้อแยกนะครับในรุ่นนี้ไม่มีแถมมาในกล่องนะครับ โอ้ยังอุตส่าห์มีระเบียงนะ นี่ Made in China by ASG โฆษณาสรรพคุณกัน แล้วก็ ด้านในจะเป็นฟองน้ำแบบ2ชั้น นะครับแถบสีแดง ติดใบหน้านุ่มๆกับสีดำนี่เลยนะครับ2 layer ถ้าเป็นรุ่นแพงจะเป็น3 layer นะครับแล้วก็ ช่องจมูกนี่ก็ยังเป็น Asian fit ผมว่าคนเอเชียยังเหมาะกับช่องจมูกแบบนี้อยู่ นะครับ เลนส์มันดูมัวๆใช่ไหม เนี่ยเลนส์มันดูขุ่นนะเพราะว่า ทุกตัวของ Leatt เนี่ยเขาจะมีการซีลด้านในนะครับซีลด้านในมาสังเกตตรงนี้จะมีสติกเกอร์บอกว่า remove film before use นะครับก็คือเราจะต้องถอดเอาฟิล์มตัวนี้ออกก่อนมันถึงจะใส และผมแอบเห็นด้วยนี่น่าจะเป็นเลนส์แบบ กันฝ้า2ชั้น นะครับมันจะมีเราจะเห็นฟองน้ำด้านใน นะครับนี่คือความพิเศษและดูความหนาของเลนส์เขานะ ความหนาของเลนส์นะครับ ยังเป็นเกรดแบบ กันกระสุนนะตัวเนี้ย ไม่สามารถที่จะบิดงอให้ตัวได้เยอะเหมือนตัว เหมือนแว่นทั่วไปนะครับเพราะว่าด้วยคุณสมบัติของเลนส์เขาเนี่ยเขาจะออกแบบให้เลนส์เนี่ยมันมีความแข็งแรงนะครับให้เลนส์มีความแข็งแรงไว้ก่อน อันนี้ความยืดหยุ่นมันก็จะน้อยลงไปหน่อยน้อยกว่าแว่นยี่ห้ออื่นๆอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะของ Leatt เลยนะครับเป็นคุณภาพของเขาที่เขาต้องการความแข็งแรงให้มันอยู่ที่ตัวเลนส์นะครับ อ่ะเดี๋ยวดึงเรามาดึงฟิล์มเลยดีกว่านะครับตัวนี้ก็เราต้องดูสติกเกอร์ด้านในนะมันจะมีที่ให้ดึงอยู่แล้ว เห็นไหมครับ ดูนะสังเกตดูนะว่ามันจะใสขึ้นแค่ไหนนะครับ ปึ๊บเห็นไหม เนี่ยเราดึงฟิล์มออกปุ๊บมันก็จะใสเงาแล้ว นะมันเป็นการ ป้องกัน จากด้านในมากกว่านะ นี่ แค่นี้ก็พร้อมใช้นะครับสำหรับ Velocity 4.5 ของ Leatt นะครับเป็นอีกตัวที่น่าสนใจเพราะว่า ตัวงานผลิตเนี่ย มั่นใจมากว่าแข็งแรงแล้วก็ ที่สำคัญคือณตอนนี้ในตลาดเนี่ยนะ ราคาที่ขายอยู่เนี่ย 1,690 บาทเป็นราคาที่เริ่มต้นแบบ ไม่เกินจริงมาก นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับ Leatt Velocity 4.5 ครับ